สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดพิจารณา พระพิมพ์เกศทะลุซุ้ม องค์นี้นะครับ เส้นซุ้มโค้ง สวยได้สัดส่วน เอียงตะแคงซ้ายขององค์พระเล็กน้อย นูนเด่นดังหวายผ่าซีก อกนูน เข่าซ้ายยกสูง ฐานหมอนชั้นล่าง ทึบตัน มีร่องกลางขยับผิวไหว ด้านซ้ายปาดเฉียงเกือบตรง ด้านขวาปาดเฉียงเล็กน้อย รูพรุนปลายเข็ม หนอนด้น รอยปลูไต่ ครบ ณ แผงพระที่ใดที่หนึ่งหลายปีผ่านมา เฮียครับ พระองค์นี้เนื้อสวย พิมพ์ได้เลย คนมาดูหลายคนแล้ว ส่องตั้งนาน เขาต่อราคาผมเหลือเกิน เท่าแก่แผงพระกล่าว เฮียครับ ตลาดใกล้จะวายแล้ว อุดหนุนผมสักองค์นะ ผมลดให้อีกบาทหนึ่ง หูฟังนิยายไปเรื่อยๆ มือก็จับกล้อง ตาก็ส่องมองพระ พิจารณาพอควร เช่าครับ ด้วยความลำพองพยองใจ กาลเวลาผ่านไป โควิด สิบเก้า เริ่มมา เวลาเหลือเยอะ หันกลับมามองข้างพระ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีตรัสไว้ว่า พิจารณามหาพิจารณา พิจารณามหาพิจารณา ดังนั้นพิจารณา การตัดขอบพระด้านข้างทั้งสี่ด้าน ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มีคำกล่าวไว้ว่า การตัดขอบข้าง ย่อมมีความพลิ้วไหวดังเส้นตัดตอก ตอกก็คือไม้ไผ่ ผ่าแบนๆ แต่งคล้ายมีด เวลาตัดย่อมเกิดการพลิ้วไหว ดังแมวข่วน ไม่รู้ว่าแมวข่วนเป็นยังไงนะครับ นึกไม่ออกสักที ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับ กลับมาที่องค์พระ ด้านข้างขององค์พระองค์นี้ ตัดเป็นเส้นตรง เป็นแนวตรง ไม้บรรทัดทั้งสี่ด้าน สรุปว่า เก๊ครับ เก๊ครับ เก๊แท้ๆเลยครับ รายการมีพระมีแต่ได้ เราได้พระมีแต่ได้ หนึ่ง ได้พระเก๊หนึ่งองค์ ไม่ใช่พระปลอม สมกับราคา สอง ได้ความลำพองพยองใจมาระยะหนึ่ง สาม ได้ความรู้ตำหนิพระเก๊ สี่ ได้วิชาการตลาดจากเท่าแก่ร้านพระ เห็นไหมล่ะครับ มีพระมีแต่ได้ บุญรักษา สมเด็จคุ้มครอง สาธุ